บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกครั้งนะคะ ในรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง how much แล้วก็ how many กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องรู้จักเรื่อง countable แล้วก็ uncountable noun ก่อนนะคะ เพราะว่า how much กับ how many เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคำนามเหล่านี้เนาะ เริ่มที่ countable noun นะคะ ก็คือคำนามที่นับได้นะคะ เป็นได้ทั้งคำนามเอกพจน์ และคำนามพหูพจน์เลยนะคะ นับได้ใช้กับ a an the นะคะ หรือว่าตัวเลขหรือคำบ่งชี้อื่นๆนำหน้าได้นะคะ เพื่อบอกจำนวนนะ อย่างเช่นคำว่า a house นะคะ a house แปลว่าบ้านหนึ่งหลังนะ หรือว่า three houses แปลว่าบ้านสามหลังใช่ไหม หรือ a book นะคะ a book ก็แปลว่าหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ หรือว่า a box full of book นะคะ a box full of books นะคะ ก็คือเป็นกล่องหนึ่งกล่องที่เต็มไปด้วยหนังสือหลาย ๆ เล่มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคำนามอันนี้คือจะเน้นที่ a box นะคะ เขาเน้นว่า 1 กล่องเนี้ยเต็มไปด้วยหนังสือที่อยู่ข้างในหลาย ๆ เล่มนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ uncountable noun นะคะ ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้ก็คือคำนามที่เป็นกลุ่มก้อนกัน แล้วก็ไม่สามารถแยกออกมานับได้นะคะ อย่างเช่นคำนามของกลุ่มที่เป็น ideas หรือว่า experience นะคะ experiences นะ ก็คือความคิดต่างๆ หรือว่าประสบการณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่น advice นะคะ แปลว่าคำแนะนำ information นะคะ ก็คือข้อมูล news คือข่าวนะคะ luck คือโชคนะ fun ก็คือสนุกหรือว่า work ที่แปลว่างานนะคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือ materials นะคะ และ substance นะคะ ก็คือสสารนั่นเองนะคะ อย่างเช่น water นะคะ น้ำ rice ข้าวใช่ไหม cement นะคะ ก็คือปูนซีเมนต์นะคะ gold แล้วก็ milk นะคะ gold คือทอง ส่วน milk คือนมนั่นเอง หรือคำที่เกี่ยวกับการบอกสภาพอากาศนะคะ เป็น weather words นะคะ อย่างเช่น weather แปลว่าสภาพอากาศนะ หรือ thunder แปลว่าฟ้าร้องนะคะ lightning นะคะ ก็คือฟ้าผ่านะคะ เป็นเส้นมีแสงใช่ไหม เราก็เลยเรียกว่า lightning นะคะ rain ก็คือฝน แล้วก็ snow แปลว่าหิมะตกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เรียกว่า names of groups หรือว่า collections of things นะคะ เป็นสิ่งเหล่านี้เลยนะคะ ก็คือ furniture นะคะ ก็คือใน furniture เนี่ยยังมีหลาย ๆ อย่างใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โซฟา ตู้เตียงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเป็นกลุ่มของ furniture นะคะ equipment นะคะ คืออุปกรณ์ต่าง ๆ นะ หรือว่า rubbish คืออะไร คือขยะนะ แล้วก็ luggage คือกระเป๋าเดินทางนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคำอื่น ๆ อีกอย่างเช่น accommodation นะคะ accommodation แปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะ baggage นะคะ ก็คือกระเป๋าเดินทางเหมือนกันนะคะ homework คือการบ้านนะ knowledge คือความรู้นะคะ money ก็คือเงิน อันนี้ถ้าเป็นคำว่า money นับไม่ได้นะคะ permission นะคะ permission นะคะ ก็คือการอนุญาตนั่นเองนะคะ research นะคะ คืองานวิจัย traffic คือการจราจร แล้วก็ travel การท่องเที่ยวนั่นเอง ทั้งหมดนี้นับไม่ได้นะคะ อ่ะเรามาเริ่มที่ how much กันเลยดีกว่า how much นะคะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรือเป็นนามธรรมนั่นเองนะคะ อย่างเช่น money หรือ cost money แปลว่าเงิน cost แปลว่าราคานะ อย่างเช่น how much does the book cost นะ แปลว่าเขาถามว่าอะไร อ่ะหนังสือราคาเท่าไหร่นะคะ เมื่อมี cost เราจะใช้ how much นะ หรือ how much do the toys cost นะคะ ก็คือของเล่นหลาย ๆ ชิ้นนี้นะ เติม s ด้วย ของเล่นนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถาม cost ต้องใช้ how much นะคะ how much นะคะ ใช้กับ verb to be เพื่อถามราคาก็ได้ อย่างเช่น how much is it นะคะ ก็คือเนี่ย อันเนี้ยราคาเท่าไหร่ it อันเนี้ยนะคะ ราคาเท่าไหร่ หรือ how much are the apples นะคะ ก็คือapples เติม s นะคะ apple เหล่านี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะ แต่ถ้าคำถามที่ถามเรื่องเงินนะคะ ถ้ามีสกุลเงินเจาะจงนะ อย่างเช่น dollars นะคะ euros อย่างนี้นะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นคำนามนับได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ how many นะ ก็คือถ้ามีสกุลเงินจะใช้ how many อย่างเช่น how many dollars does the house cost นะ ถามว่า how many dollars ก็คือกี่ดอลลาร์ใช่ไหม เขาถามว่าบ้านหลังเนี้ยราคากี่ดอลลาร์นะ หรือ how many euros do you need for lunch นะคะ หมายถึงว่าคุณต้องการเงินกี่ยูโรนะคะสำหรับข้าวกลางวันนะ ก็ถ้ามีคำพวกนี้จะใช้ how many นะ ต่อไปนะคะ how much นะคะ ใช้ถามจำนวนของคำนามเหล่านี้เลยนะ How much luggage did you take with you on vacation นะคำนี้นะคะ luggage แปลว่ากระเป๋าเดินทาง แต่ต้องใช้ how much นะคะ how much luggage กระเป๋ากี่ใบที่คุณเอาไปเที่ยวด้วยนะคะ หรือ how much alcohol did you drink นะคะ เขาถามว่าอะไร คุณดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะ หรือ how much pork should I buy นะคะ หมูนะคะ ฉันควรจะซื้อหมูเท่าไหร่นะ หรือ how much homework do you have นะคะ homework การบ้านนะ คุณมีการบ้านมากเท่าไหร่ คุณมีการบ้านแค่ไหนนะทั้งหมดนี้ต้องจำนะคะว่าจะใช้กับ how much เท่านั้น ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำว่า how many กันค่ะ how many นะคะใช้กับคำนามนับได้นะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น how many books are there on the shelf นะคะbooks เติม s ด้วยนะคะ แปลว่าเป็นคำนามพหูพจน์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไร มีหนังสือนะคะ กี่เล่มบน shelf on the shelf นะคะ บนชั้นวางนั่นเองนะคะ หรืออีกอันนึงนะคะ how many days did it take you to finish the project นะคะ คือ days เนี่ยคือวันใช่ไหม เติม s ด้วยก็คือกี่วันแบบหลายๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้กับ how many เพราะว่าวันนับได้นะ เขาถามว่าคุณเนี่ยต้องใช้เวลากี่วันนะคะ ในการทำโปรเจกต์ให้เสร็จนะ หรือว่าทำโครงงานให้เสร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ How many computers do you have นะคะ computers เติม s อีกแล้วนะคะ แปลว่าเป็นคำนามพหูพจน์แล้วก็นับได้ด้วยใช่ไหม เราก็เลยใช้ how many นะคะ How many computers do you have นะคะ คุณเนี่ยมีคอมพิวเตอร์กี่เครื่องนะคะสังเกตว่าเป็นคำนามพหูพจน์เติม s หมดเลย แล้วก็เป็นคำนามที่นับได้ เราก็เลยใช้กับ how many นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ how many นะคะ เวลาที่เราพูดถึงของเหลวนะ เครื่องดื่มต่างๆ หรือว่าพูดถึงอาหารเนี่ย จริงๆแล้วก็จะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าเราจะใช้หน่วยวัด หรือว่าภาชนะที่บรรจุเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้คำนามนั้นกลายเป็นคำนามที่นับได้ และสามารถใช้กับ how many ในการถามได้ อย่างเช่น อันแรกเป็นตัวอย่างของกลุ่มของ containers นะคะ ก็คือภาชนะบรรจุนั่นเอง เขาถามว่า how many bottles of wine should I buy อันนี้คือคำนามก้อนหนึ่งนะคะ เป็นขวดไวน์ใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าไวน์เนี่ยจะนับไม่ได้ เราก็เลยเอา bottles มาช่วยนะ ไวน์กี่ขวด ฉันควรซื้อไวน์กี่ขวดนะคะ หรือ how many boxes of rice should I get นะคะฉันควรเอาข้าวกี่กล่องนะคะ หรือ how many jars of jam do you have นะคะ jars of jam, boxes of rice นะคะคุณมีแยมนะคะกี่โหลนั่นเองนะคะ เราก็จะเป็นกลุ่มของคำนามที่นับได้ทั้งหมดเมื่อเอา container เข้ามาช่วยนะ ต่อไปนะคะเป็นหน่วยวัดค่ะ หน่วยวัดอย่างเช่น how many gallons of gas did you use on your trip นะคะ เขาถามว่าใช้น้ำมันกี่แกลลอนในการไปเที่ยวนะ หรือว่า cups of butter, how many cups of butter do I need for this recipe นะคะ ก็คือต้องฉันเนี่ยต้องใช้เนยใช่ไหมเนยกี่ถ้วยนะคะ ในการทำสูตรนี้หรือเมนูนี้นะคะ หรืออันต่อไป how many pounds of sand should I mix into the cement นะคะ ก็คือฉันต้องใช้ทรายเนี่ยกี่ปอนด์ในการผสม mix กับซีเมนต์นะคะทั้งหมดนี้จริงๆ gas butter หรือว่า sand ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ เราก็เลยเอาหน่วยวัดอย่างเช่น gallons, cups แล้วก็ pounds นะคะ เข้ามาทำให้กลายเป็นกลุ่มของคำนามที่นับได้นะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง how much กับ how many นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหรือว่าทบทวนกันคร่าวๆ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ How much นะคะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ที่เป็นนามธรรมอย่างเช่น money แล้วก็ cost นะ ใช้กับ verb to be เพื่อถามราคาได้เลยนะคะ แต่ถ้า money นะคะ เวลาเราถามแล้วมีสกุลเงินที่ชัดเจน อย่างเช่น dollars หรือ euros นะ เราจะใช้ many นะ ตัวอย่างเช่น how many dollars นะ หรือ how many euros แล้วก็ blah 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 ไปนะ How much นะคะ เวลาถามจำนวนของคำนามเหล่านี้นะ เราต้องใช้ how much ได้แก่คำว่า luggage แปลว่ากระเป๋าเดินทาง alcohol ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ pork ก็คือเนื้อหมู แล้วก็ homework การบ้าน จริงๆแล้วยังมีคำศัพท์อีกหลายๆคำนะคะ ที่เป็นคำเฉพาะที่ต้องใช้กับ how much แต่ว่าวันนี้ครูเฟิร์นก็ยกตัวอย่างมาให้ 4 คำจำกันให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า how many นะคะ ใช้กับคำนามนับได้นะ แล้วเราก็จะใช้หน่วยวัดหรือว่าบรรจุภาชนะบรรจุต่างๆนะคะ มาช่วยในเรื่องของคำนามที่เป็นอาหาร หรือว่าคำนามที่เป็นของเหลวต่างๆ เพื่อให้กลายเป็นคำนามที่นับได้ เราก็จะใช้กับ how many ได้ อย่างเช่น อย่างเช่นตอนแรกนะคะที่ครูเฟิร์นบอกอย่างเช่นคำว่า gallons นะคะก็เอามาช่วยกับคำว่า gas อย่างนี้เนาะหรือว่า boxes อย่างนี้นะคะก็จะทำให้กลายเป็นคำนามที่นับได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะก็ให้เลือกเติมระหว่าง how much กับ how many ง่ายๆเลยนะข้อแรกเขาใช้ bread เป็นคำนามใช่ไหม Is there in the basket นะคะถามว่าเขาต้องการถามว่ามีขนมปังนะคะเท่าไหร่นะมีขนมปังอยู่ในตะกร้าเท่าไหร่ขนมปังนับได้หรือไม่ได้ ขนมปังนับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น how much bread is there in the basket นะ จำไว้เลยนะขนมปังนับไม่ได้ต้องใช้กับ how much นะคะ ต่อไปข้อ 2 bottles of juice นะคะ does Bill have in the fridge นะคะอันนี้คือคำนามหนึ่งก้อนเลยนะคะ มีการใช้ภาชนะนะมาช่วยกับของเหลวนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้กับอะไรคะใช้กับ how many นะคะแปลว่ามี บิลเนี่ยมีน้ำผลไม้กี่ขวดในตู้เย็นนั่นเองนะคะ เพราะว่าบิลคือประธานใช่ไหมเราก็เลยแปลประธานก่อนบิลมีอะไรมี bottle of juice นะคะก็คือน้ำผลไม้ที่เป็นขวดเนี่ยอยู่กี่ขวดนะคะในตู้เย็น ต่อไปนะคะข้อ 3 Sugar does she have in her coffee? Sugar นะคะเป็นคำนามของประโยคนี้นับได้หรือไม่ได้ Sugar ก็คือน้ำตาลใช่ไหมคะน้ำตาลเป็นเม็ดเล็กๆๆๆเพราะฉะนั้นนับไม่ได้นะคะ คำตอบก็เลยเป็น How much sugar does she have in her coffee? แปลว่าเธอเนี่ยใส่น้ำตาลเท่าไหร่ลงไปในกาแฟหรือว่าในกาแฟของเธอมีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ อ่ะข้อต่อไปค่ะ Blah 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 tea is there in Susan's glass นะคะเขาถามว่ามี tea ก็คือน้ำชาใช่ไหมอยู่ใน แก้วของซูซานเนี่ยเท่าไหร่ tea นับได้หรือไม่ได้ tea นับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ how much ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็น cups of tea ก็จะเป็น how many เพราะว่าเป็นถ้วยสามารถนับได้แล้วแต่ถ้า tea เฉยๆอย่างเงี้ยก็นับไม่ได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ Girls are there in the party girls เติม s ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำนามพหูพจน์ก็ต้องนับได้ใช่ไหมคะ เขาถามว่ามีเด็กผู้หญิงอยู่ในงานปาร์ตี้หรือว่างานเลี้ยงเนี่ยเท่าไหร่ เราก็จะเป็น how many girls are there at the party ค่ะใช้กับ how many เพราะว่าคำนามเป็นพหูพจน์ที่นับได้นะคะค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการใช้ how much แล้วก็ how many นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่แยกให้ถูกเนาะว่าคำนามอันไหนนับได้คำนามอันไหนนับไม่ได้ เราก็จะเลือกใช้ how much กับ how many ได้ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้ากับรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
English for You by Yes iStyle.